หนังใหม่เข้า Netflix ในวันนี้กับเรื่องราวความรักวัยรุ่นที่วุ่นๆในโรงเรียน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปชมภาพยนตร์แนว Feel Good Romantic Comedy เรื่องใหม่จากเกาหลีชื่อว่า Love Untangled หรือชื่อไทยที่ว่าสาวผมยุ่งหัวใจว้าวุ่น ซึ่งเป็นหนังแนวรักวัยรุ่นย้อนยุคสู่ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หนังที่จะพาเราย้อนกลับไปยังบรรยากาศวัยรุ่นช่วงปลายยุค เก้าสิบ เอส ทั้งเพจเจอร์ เพลงเก่าๆ และความรักใสๆที่อบอุ่นหัวใจ แต่บอกเลยว่าภายในเนื้อเรื่องเนี่ย มีทั้งความหวานความเศร้า เคล้าน้ำตาซ่อนอยู่ และก็แฝงไปด้วยความเจ็บปวดเล็กๆ โอเค มันก็เป็นเรื่องราวของพักเซรี เด็กสาวผมหยิกฟูเนี่ยที่ไม่มั่นใจในตัวเองเอาซะเลย เธอมีเป้าหมายเดียวคือการสารภาพรักกับหนุ่มฮอตของโรงเรียนคิมฮยอน แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของเธอกลับไม่ใช่ความกล้าฮะ แต่ด้วยความที่เธอเชื่อว่าผมหยิกนี่แหละคืออุปสรรคใหญ่ที่จะทำให้เธอไม่น่ารักพอ เธอกลับมองมันว่าเป็นจุดด้อยที่สุดในชีวิต เพื่อนๆก็เลยช่วยกัน support เต็มที่ และในระหว่างที่เธอพยายามหาวิธีแก้ผมให้กลับมาสลวยเนี่ย เธอก็ได้พบกับฮันยุนซอก เด็กหนุ่มที่ย้ายมาจากโซล เขาเป็นหนุ่มที่ดูเงียบขรึมนิ่งๆนะ แต่สายตาอบอุ่น และการพบกันครั้งแรกเนี่ยก็มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่ทำให้เธอไม่มีวันลืม วันที่เขาเกือบจะจมน้ำ และเซรีเนี่ยก็ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่เซรีไม่รู้เลยว่าการพบกันและการช่วยชีวิตเขาในครั้งนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของเธอไปเลย เป็นไงหลายเรื่องราวน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ ความหมายของหนังเรื่อง Love Untangled เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของรักในวัยเรียนนะ แต่มันยังพูดถึงการยอมรับตัวเองด้วย ในท้ายที่สุดแล้วนางเอกก็จะเข้าใจว่าเธอไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทรงผมให้ตามมาตรฐานเหมือนคนอื่นนะ เพราะว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพยายาม พยายามเป็นในสิ่งที่ใครคนใดคนหนึ่งคาดหวัง แต่ความรักจริงๆมันคือการเจอกับคนที่เรารักในแบบที่เป็นเรา ผมบอกเลยว่าถ้าคุณดูจนจบเนี่ยเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นะจะทำให้คุณยิ้มอบอุ่นหัวใจ และก็อาจจะมีน้ำตาซึมในตอนท้ายฮะ ใครกำลังมองหาหนังรักโรแมนติกแนวดราม่าที่ คล้ายๆกับ First Love หรือไม่ก็ twentieth Century Girl อะไรเงี้ย บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะ สามารถรับชมได้ใน Netflix นะครับทุกคน